ส่องโมเมนต์พ่อลูกเบคเฮมพาน้องฮาร์เปอร์เที่ยวนิวยอร์กน่ารักดูแลกันดีดี เป็นครอบครัวขวัญใจของแฟนคลับทั่วโลกเลยก็ว่าได้สำหรับครอบครัวของนักฟุตบอลหนุ่มเดวิดเบคแฮม กับวิกตอเรียเบคแฮมแน่นอนว่าในตอนนี้ความปังของรุ่นพ่อและแม่ส่งต่อมาถึงลูกๆและสาวน้อยที่หลายคนกำลังจับตามองคือ ลูกสาวคนเล็กอย่างน้องฮาร์เปอร์เบคแฮม ฮาร์เปอร์เซเว่นเบคแฮม ที่ตอนนี้เริ่มโตเป็นสาวแล้วและฉายแววความสวยสุดๆ ปัจจุบันน้องฮาร์เปอร์อายุได้ 12 ปีแล้ว ล่าสุดคุณพ่อเบคเฮมได้พาลูกๆไปเที่ยวที่นิวยอร์กซิตี้ แถมยังถ่ายภาพโมเมนต์กับลูกสาวมาให้แฟนๆได้เห็นกันด้วย คุณพ่อเบคดูแลลูกสาวได้ดีสุดๆ มีโมเมนต์ใส่รองเท้าสเก็ตให้ลูกด้วยบอกเลยว่าพ่อลูกคู่นี้น่ารักมาก